Coming like a Hellcat.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator สองนั่นเองนะทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ HINO Victor นะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี นะเครื่องเครื่องสามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมแต่งซิ่งแต่งสวยนะครับบอกเลยว่างดงามนะครับสวยงามมากเลยสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ลูกค้าเอาไปวิ่งเออน่าจะไปวิ่งแบบ แม่สอดอะนะครับสายแม่สอดนะครับผมก็ใช้หางพื้นเรียบเนาะก็เงาทุกล้อครับผม นะเงาทุกล้อเลยนะครับ อ่ามาทุกคนมาดูกันคันนี้นี่เป็นสปอตไลท์สี่แถวนะครับข้างบนสองแถวแล้วก็ตรงกันชนอีกสองแถวนะครับใส่น้องมิชลินทั้งหมดเอ่อเจ็ดตัวนะครับข้างบนสี่ตัวแล้วก็ตรงนี้สามตัวนะทุกคนนะของอะไรนะ เอส เอส ที Transport เหรอนะครับของบริษัทนี้นะครับผมก็นี่เลยมีติดดาวด้วยนะครับห้าดาวนะตำรวจไล่ตามกันเป็นแถวแน่นอน <laughs> นะครับบอกเลยขวัญใจด่านตรวจนะฮะนี่นะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับเครื่องสามร้อยแปดสิบแรงม้าแท้แน่นอนนะครับอันนี้ท่อนะทุกคนนะนี่เป็นท่อนะครับผมแล้วก็ใส่ราว กันหมามาด้วยนะครับเป็นขาวแดงซะด้วยนะเออ เอ่อคันนี้นี่หางแล้วก็ดุมล้อนะครับแล้วก็น็อตนี่จะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งผมมองว่าสวยมากเลยนะมันดูดูดแสงมากเลยนะครับผมมองว่ามันมันดูสว่างมากอะในที่มืดนะครับผมว่ามันสวยดีนะครับนี่เลยประมาณนี้นี่ครับเงาทุกล้อนะครับ ขนาดน็อตครอบดุมอะ น็อตดุมยังเงาอะทุกคนเออนะ มีแค่ล้ออะไหล่ที่ไม่เงา <laughs> นะครับแล้วก็ ไปอันนี้ก็เป็นหางพื้นเรียบของพนัสนะครับ อ่าแล้วก็จะมีที่ใส่ผ้าใบให้อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ไปทุกคนไปชมด้านท้ายกันต่อ แล้วก็นี่นะครับคันนี้ไฟท้ายแต่งนะครับไฟท้ายแบบเปลี่ยนนิดนึงเออนะครับแล้วก็ใส่บังฝุ่นด้วยคราวนี้จัดบังฝุ่นข้างหลังอย่างเดียวนะครับบังฝุ่นหน้าสุดไม่ได้จัดนะทุกคนนะเห็นไหมจะจัดแค่ตรงข้างหลังล้อหน้านะครับแล้วก็มาจัดตรงนี้เลยนะครับผม อ่าคันนี้นี่เพิ่งออกมาจากเอ่ออู่ต่อวันนี้เลยนะเนี่ยเพิ่งมาจอดโชว์รูมนะครับเตรียมส่งมอบนะครับผม นี่เลยทุกคนอันนี้ก็เป็นดุมล้อนะครับของตัวหางพนัสนะครับ ล้อก็เงานะทุกคนนะดุมล้อก็เงานะครับบอกเลยว่าไม่มีอะไร perfect ไปกว่านี้อีกแล้วนี่ครับ นี่เลยนะครับหางพนัสนะครับไฟท้ายแต่งด้วยนะครับบังฝุ่นแบบเต็มเลยนะทุกคนนะไม่ใช่บังฝุ่นแยกซ้ายขวานะครับบังฝุ่นแบบเต็มเลยก็จะดูสวยไปอีกแบบนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ติดป้ายทะเบียนนะทุกคนอย่างที่บอกเพิ่งออกมาจากอู่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับสีเพิ่งแห้ง <laughs> สีพึ่งแห้งสีพึ่งแห้งไปรับหางมานะครับไปรับหางมาเออนะ แล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับบังฝุ่นนี่ต่อกันอย่างนี้เลยนะยึดกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับตัวน่ะตรงกลางอ่ะทุกคนเห็นไหมนะครับแล้วก็ต่อเหล็กเป็นเหล็กอะไรเนี่ยเหล็กกลมอ่ะเขาเรียกเหล็กอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาเพื่อแบบ จัดทรงบังฝุ่นให้มันอยู่ในทรงเนี้ยนะเออนะ นะครับผมหนึ่งก็ก็สวยงามนะครับสวยงามมากนะครับบางส่วนเอ่อบังโกลก็จะเป็นแบบว่าโค้งตามล้อไปนะครับ จริงๆพนัสก็มีบังโกลหลายแบบนะแบบว่าเป็นตรงคุมทั้งสามล้อไปเลยก็มีนะครับแต่ว่าคราวนี้ลูกค้าเอาแบบว่าโค้งตามล้อไปนะครับ แล้วก็อันนี้ราวกันหมาทุกคนอันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ เออนะทุกคนนะซึ่งเห็นไหมผมบอกแล้วว่าคันนี้จอดอยู่ในร่มนะครับแต่ว่าสีมันดูดแสงมากเลยนะเป็นอะไรที่สวยงามนะครับผม อ่า เห็นไหมทุกคน นี่ครับผม แล้วก็ท่อนะท่อเป็นปลายออกออกข้างหลังหมวกนะครับซ้ายขวาเลยนะครับออกทั้งสองปากเลยนะท่อออกสองปากเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยทุกคน นะครับ จะมีเบ้าบันไดนะครับบันไดข้างล่างสองขั้นเนาะแล้วก็ เป็นเอ่อซุ้มล้อนะครับตีหมุดด้วยนะครับแบบตีหมุดแล้วก็ เอ่อกาบประตูเป็นโครเมียมนะครับมือจับครอบมือจับก็เป็นโครเมียมครอบแคปก็โครเมียมเออสวยสวยดีนะครับแล้วก็ กันศาสตร์ก็เป็นโครเมียมอีกเหมือนกันนะครับเออ โคตรแจ่มอ่ะนะคันนี้ นี่ดูนะครับ แก้มกระจังหน้านะครับผมแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะอีตรงนั้นอ่ะเออนั่นนะ <laughs> ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเออก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับแล้วก็ ใส่สเกิร์ตด้วยนะครับใส่สเกิร์ตแบบโหเตี้ยสะใจจริงๆรถเตี้ยมันสวยนะสำหรับผมนะผมในสายเตี้ยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สปอตไลท์โหอย่างสวยมีเสาธงด้วยนะครับคันนี้ ใส่ธงสีน้ำเงินมานะเออ นะครับนี่เลยประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูภายในทุกคน ผมบอกเลยว่าภายในคันนี้เด็ดมาก นี่เลยครับโอ้โหทุกคนดูภายในซะก่อน นะ โหแม่งโคตรหรูอ่ะ <laughs> เสียดายอันนี้แบบ ไม่ได้ตีตู้นะครับแต่ก็ถือว่าหรูใช้ได้เลยนะครับ ดูดิทุกคนเห็นไหมหุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังแต่ว่าไม่ได้หุ้มทั้งหมดนะหุ้มเฉพาะที่นะครับนี่เลยทุกคนเห็นไหมแผงประตูนะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรด้วยอ่ะ จิฟฟี่เหรอเขาเรียกจิฟฟี่ปะผมผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับนี่เลยแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ Crazy Bus Thailand กับ King of Truck อยู่ด้านหน้านะครับผม อ่าคันนี้ใส่เป็น NASA นะทุกคนนะมองหมาสองหมาหนึ่งบานนะครับผมแล้วก็มองข้างอีกสองบานนะครับ นี่เลยประมาณนี้ทุกคนภายนอกภาย ภายนอกหาอะไรภายนอกเออ ครับผมนี่เลยประมาณนี้นะครับเอ่อสำหรับเจ้า HINO Victor นะ หัวลากนะครับสามแปดศูนย์เนาะก็ เป็นถือว่าเป็นรถที่สวยงามอีกคันหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าคันนี้แบบจะเป็นสีขาว clean ๆนะทุกคนนะเออดูสะอาดตาดีนะครับ อย่างคันที่แล้วเป็นสีแบบออกม่วงออกน้ำเงินใช่ไหมนั่นก็สวยไปอีกแบบนะครับผม คันนั้นก็เป็นหางกลางเนาะส่วนคันนี้เป็นหางพื้นเรียบนะครับ น่าจะเอาไปวิ่งอะไรสักอย่างนี่แหละแต่วิ่งสายแม่สอดเออเขาบอกผมมาอย่างนั้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะครับ อ๋อเป็นไงทุกคนเห็นไหม อยู่กับสีเขียวมันดูดแสงนะมันเป็นสีที่สว่างมากๆนะทุกคนสวยจริงสีนี้ผมบอกเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม